โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมครับผมกสิกาครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะช่วงสามตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากที่รับชมนะครับผมโอเควันนี้อยู่กับอนิเมะในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องที่สามโอ้ผมก็ช่วงนี้จะมีทุกวันหน่อยเพราะว่าตอนที่สามมันเริ่มออกมาประมาณสักสี่ห้าเรื่องแล้วนะผมก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่สี่ที่ก็จะออกตอนที่สี่แล้วก็จะมีเรื่องนึงเป็นเรื่องออกเรื่องออกตอนที่สามมันจะเป็นวันเสาร์ไม่อาทิตย์นะครับผมก็ต้องรอดูกันนะโอเคเรื่องที่สามที่เราจะมาพูดถึงการเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นแนว supernatural นะเป็นแนวแบบพลังวิเศษเป็นแนวแบบ อ่าเป็นแนวแบบโอ้ใช้พลังปีศาจอะไรสักอย่างนะเป็นแนวต่อสู้ที่เรียกได้ว่า งานคอนเซปต์หรืออะไรต่างน่าสนใจแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นงานอนิเมะที่ บอกเลยนะว่า เหมือนกับอยู่ในสไตล์ยุคเก่าๆนะผมก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า Joran The Princess of Snow and Blood ครับผมหรือชื่อไทยโจรันเจ้าหญิงแห่งหิมะและเลือดครับผมก็เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นประวัติศาสตร์ที่แนวต่อสู้นะครับมีเรื่องที่เขาเรียกได้ว่าอ่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกเลยนะว่างานแอนิเมชันค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่าก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาหลักผมมีบางสิ่งที่จะพูดด้วยกันอยู่สองอย่างนะครับผมอย่างแรกครับผมก็อนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แบบดูฟรีแบบซับไทยแบบดูฟรีดูลิขสิทธิ์ครับตุ่มตบมือครับ เรื่องนี้นะครับผมโจรันนะครับผม The Princess of Snow and Blood นะครับผมมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดตั้งสามที่นะครับผมว้าวสามที่เลยนะที่แรกครับผม Ani-One ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้เช็คเลยว่า Ani-One เนี่ยมีซับอังกฤษไหมนะครับผมมีซับไทยไหมก็ต้องดูกันนะครับผมอย่างที่สองครับผม ไอ คิว ครับผมอย่างที่สองคือ ไอ คิว นะผมก็อันนี้ก็มีซับไทยตอนนี้ก็สามตอนแล้วทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ Bilibili Thailand เช่นเดิมครับผม Bilibili Thailand นะก็ซีซั่นนี้ Bilibili Thailand เอากันเมเข้าก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เรื่องนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับสามที่นี้ที่ลงแบบถูกลิขสิทธิ์โดยไม่เสียตังค์สักบาทเดี๋ยวก็ขอบคุณจริงๆครับผมแต่ว่าจะมีบางแอปไม่ใช่ ไอ คิว เนี่ยเป็น วี ไอ พี ที่แบบว่าปิดการโฆษณาถ้าใครแบบสามารถจ่ายก็สามารถไปดูได้แต่ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าอยากจ่ายก็ช่วยอุดหนุนแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมอาริกาโตะไวไซมาสึครับผมขอบคุณมากครับผมทั้งสามที่นะอันนี้วัน ไอ คิว และ Bilibili Thailand ครับผมขอบคุณมากครับโอเคอย่างที่สองครับผมรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะก็จะเป็นรายการที่เรามาวิเคราะห์อนิเมะในแต่ละตอนในช่วงสามตอนแรกว่าเฮ้ยมีดีหรือมีจุดน่าสนใจหรือมีจุดที่แย่หรือมีจุดต้องติตรงไหนกันมีแล้วมีคำพูดที่ด่าหยาบคายหรือรุนแรงก็ขออภัยแล้วก็รายการนี้เป็นรายการที่พูดถึงแบบการรายการเชิงวิเคราะห์ไม่ใช่รายการสปอยไม่อย่าเอารายการผมไปเหมารวมนะผมก็มีบางคนเอารายการผมมีเอาช่องผมไปเหมารวมว่าเป็นรายการสปอยนี่ไม่ได้แล้วผมไม่ใช่นะผมไม่ได้ผมค้านจนทนฝ่าแล้วว่ารายการผมไม่ใช่รายการสปอยนะเมะนะครับผมโอเค มา The Princess of Snow and Blood ครับผมความคาดหวังของผมนะคือ ต้องเรียกได้ว่าให้ผมดูจากชั้นเชิงของสตูดิโออันนี้เรียกว่า Bucket Record เนี่ย Bucket Record เนี่ย คือเป็นสตูดิโอใหม่นะครับผมเป็นสตูดิโอใหม่ที่เพิ่งทำอนิเมะได้แบบว่าเอ๊ะทำมาสองเรื่องแต่เรื่องแรกอ่ะเป็นอนิเมะสั้นและเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สองแล้วผมมันก็คือ Joran นะครับผมแล้วก็ดูทั้งผู้กำกับและคนเขียนบทอันนี้ต้องพูดถึงคนเขียนบทนะคนเขียนบทคือเนซึริกะครับผมเนซึริกะนะครับผมเนซึริกะเป็นคนเขียนบทเรื่องแรกนะผมอันนี้คือเรื่องแรกเลยส่วนผู้กำกับแล้วผมถ้าใครคุ้นหูกับคนที่เคยดูเรื่อง K Project มาแล้วก็จะรู้จักนะครับผมคุโดซุซุมุครับผมคุโดซุซุมุนะผมก็เป็นคนคนผู้กำกับที่เขียนบทคือแบบว่ามันอยู่วงการอนิเมะมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมก็ถ้าเป็นผลงานที่ดังๆที่สุดของเขานะผมผลงานที่แบบว่าคะแนนดีมีชื่อเสียงนะก็คือของมาด็อกเอ่อซัคคัมเบอร์นะผมมาด็อกซัคคัมเบอร์นะผมอันนี้ผลงานนี้ไม่ใครรู้จักผมก็ยังไม่รู้จักเลยแต่ว่าเป็นผลงานเป็นผลงานที่ดังในญี่ปุ่นนะผมแล้วก็ดังที่สุดก็จะมีด้วยกันอยู่สองเรื่องครับผมก็คือ K Project ที่เรารู้กันนะ K Return of the King ด้วยแล้วก็ K Project นะครับผมส่วนอีกเรื่องนึงคือ Magic Kaito หนึ่งสี่หนึ่งสองครับผมก็คือไอ้จอมโจรคิดนั่นแหละครับผมอ่ะ อ่าถามว่าเราดูชั้นเชิงอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าก่อนที่เราจะดูอะคาดหวังได้ไหม อืมต้องยอมรับเลยว่า ไม่ได้คาดหวังนะบอกอันนี้ต้องยอมเลยไม่ได้คาดหวังเพราะว่าถ้าดูแต่ชั้นเชิงผู้กำกับอะเว้ยคนเขียนบทอะโอเคแต่ว่าผู้กำกับสตูดิโออะผมว่าไม่ไหวนะผมว่าไม่ไหวแต่ว่าพอเราดู trailer มาเนี่ยอืม trailer มาผมรู้สึกว่างานภาพสวย งานแอนิเมชันดูดีแต่ในเรื่องไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมก็ต้องเราดูกันนะในช่วงแบบความรู้สึกหลังจากแบบว่าความรู้สึกหลังจากรับชมแต่ว่าถ้าเรื่องของความคาดหวังอะ มีตัว trailer แล้วก็ตัวผู้กำกับเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังกับมันได้นะครับผมต้องยอมรับว่าถามว่าคาดหวังไหม ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าไม่ได้คาดหวังรู้สึกว่าเออยังไงยังไงไหมก็ไม่นะครับผมอ่ะมา ความรู้สึกหลังจากได้รับชมนะครับผม คือมันไม่แย่อันนี้ต้องยอมรับเลยมันไม่ได้แย่แต่ว่ามันเป็นอนิเมะที่น่าเบื่อนะครับ อันนี้ยอมรับเลยน่าเบื่อแล้วก็เนื้อเรื่องเดินแบบสเปซสปาเดินแบบเส้นตรงนะผมในช่วงสามตอนแรกเส้นตรงจาก เนื้อเรื่องก็คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับผมก็คือพระเอกเอ่อนางเอกเรานะผมนางเอกเราเดี๋ยวผมพูดก่อนนะ นางเอกเราแล้วผมก็สาวะนะผมยูกิมุระสาวะเนี่ย คือเหตุผลของนางมันมีแค่ว่าฉันอยากจะมาล้างแค้นให้กับหมู่บ้านฉันหมู่บ้านฉันพ่อแม่ของฉันโดนฆ่าฉันจะล้างแค้นเพื่อกำจัดสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปคือแบบมันมีแค่นั้นจริงๆครับผมอันไม่เรื่องนี้เกิดมาเพื่อมีแค่การล้างแค้นเท่านั้นครับใช่ครับแค่นั้นเลยมันไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องดูแล้วให้ลุ้นทุกตอนแต่ยอมรับเลยนะ งานแอนิเมชันโหด งานแอนิเมชันดีแต่อันนี้มีจุดติบางช่วงเดี๋ยวผมค่อยพูดกันนะผมงานแอนิเมชันดีงาน sound ประกอบดีนะผมงาน sound ประกอบโอเคเลยทั้งเพลงเปิดเพลงเปิดผมก็ชอบนะเพลงเปิดผมชอบอยู่ใช้ได้นะผมงานแอนิเมชันดีแต่ไม่มีจุดแปลกๆหน่อยแต่ว่าข้อเสียตอนนี้สามตอนแรกเนี่ยคือ story character เลยมันไม่คลุมเครือมันคลุมเครือมากอะ คือที่มาที่ไปเล่าเรื่องก็ยังไม่หมดเลยคือผมเข้าใจว่าเรื่องเนี้ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดอีกสิบสองตอนนะแต่ผมรู้อีกเก้าตอนที่เหลือไม่รู้จะเป็นไงต่อแต่ว่าสามตอนแรกเนี่ย ผมจะโฟกัสอยู่ช่วงสามตอนแรกว่าถ้าสามตอนแรกเรื่องไหนดีผมจะน่าสนใจมาก ซึ่งมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องในซีซั่นนี้เรื่องแรกก็วีวีที่ผมพูดไปแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะผมพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้ก็มีเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมพูดไปๆให้นะผมไคจูครับง่ายๆโอเครู้กันนะไคจูแล้วเดี๋ยวมาพูดกันนะผม คือ สามตอนเนี้ยมันธรรมดาธรรมดาจนน่าเบื่อแต่ถามว่ามันได้แย่ไหมไม่นะผมไม่แต่ว่ามันน่าเบื่อมันเดินเรื่องเป็นเส้นตรงสเปซสปะอะไรคลุมเครือไปหมดมากนะผมแล้วถามว่าให้ผมเลือกของความแนะนำไหมผมไม่ <laughs> คือไม่แนะนำอะอยากใครอยากดูแนวสนุกๆในเรื่องนี้ก็ไปดูเรื่องอื่นเถอะเรื่องไหนมีแบบว่าซีนแอคชั่นอะแต่อันนี้ต้องพูดเลยนะซีนแอคชั่นน้อย <laughs> น้อยอีกคือเน้นเล่าเรื่องแต่ว่าเล่าเรื่องก็ไม่ดีแอคชั่นน้อยแต่แอคชั่นก็ทำได้ดีอันนี้ยอมรับเลย งานแอคชั่นเนี่ยที่ผมรู้สึกชอบมากงานแอนิเมชั่นนะผมอันนี้ต้องยอมรับเลยนะอ่ะ เรื่องเนี้ยผมจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยไม่มีอะไรให้วิเคราะห์เพราะว่าผมอยากให้ไปดูเองว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมันเป็นยังไงให้ไปดูเองเพราะว่าผมอยากจะวิเคราะห์อะไรมากผมว่าไม่อยากรู้อะไม่อยากพูดเลยแต่ว่า ให้ผมพูดกันทีละตอนเลยทุกตอนมีจุดเสียหมดนะผมยอมรับเลยตอนแรกก็ ไอ้ตอนแรกมันตอนแรกมันยังไม่มีอะไรมากมันแค่มาโชว์อะไรเฉยๆนะมันแต่ว่ามันเดินเป็นเส้นตรงพอตอนสองตอนสามปุ๊บโออะไรวะเนี่ย เขียนอะไรบทอะไรเนี่ยฮะแต่ถามว่า ไม่ได้แย่ถามว่าแย่ไหมไม่นะผมไม่ได้แย่เลยคือแบบ อย่างนี้บ่อยเหลือเกินเดี๋ยวคนดูจะรำคาญเอาคือไม่ได้แย่นะแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้ คือแบบกูจะดูเพื่ออะไรดูเพื่อความเท่คือเอาง่ายๆใครดูเพื่อความเท่หนังแบบ หนังแบบดูแต่น้ำแบบไม่สนเนื้ออย่างเช่น Transformer อย่างเงี้ยคือแบบก็ได้อะจะดูก็ได้ดูความเท่เอาเลยครับผมงานสไตล์เงี้ยเท่มากยอมรับเลยเออเดี๋ยวผมพูดกันนะโลกในยุคเนี้ย โลกในยุคเนี้ยคือแบบเป็นโลกแบบสไตล์แบบว่ายุคยุคเก่าแบบผสมความเป็น steampunk หน่อยก็คือแบบว่า steampunk คือโลกยุคเก่ามีเทคโนโลยีล้ำสมัยอะมีแบบมีเรือไอมีแบบไอแบบว่าไอขายยานเหาะบนฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะก็คืออะไรที่อย่างวะ ไอเขาเรียกว่ากระเช้าอ่ะเออกระเช้าขึ้นไปอ่ะมีกระเช้ามีเทคโนโลยีใช้ปืนคนแต่งตัวปกติโอ้โหแบบมันแต่งเหมือนเหมือนยุคแบบหนึ่งเก้าสามหนึ่งแต่ว่าหยุดหยุดมายุคสองพันยี่สิบอ่ะเอออย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบอย่างนั้นเลยโลกเทคโนโลยีล้ำสมัยมีแบบโอ้โหเท่ๆอย่างนั้นแหละคือแบบ steampunk ง่ายๆครับ steampunk เลยแนว steampunk เลยครับผมง่ายๆเลยนะ ถามว่าเราดูเอาเท่เราโอเคไหมโอเคแต่ว่าถ้าเราพูดถึงองค์ประกอบโดยทั้งหมดอะ ไม่นะผมไม่ดีแค่ไม่กี่อย่างจริงอะ มาเข้าสู่การวิเคราะห์ครับผมสามตอนแรกผมจะไปเร็วๆเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรพูดถึงนะแต่ให้ผมพูดกันนะก็คือให้ผมพูดถึงเรื่องราวของมันอะเรื่องราวของมันคืออันนี้อดีตอะลืมไปลืมไป ผมจะเริ่ม spoil นะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากวิเคราะห์ อยากฟังการวิเคราะห์ก็ไปฟังก็ได้แต่ถ้าคุณไม่คิดจะดูคุณอยากฟังผมวิเคราะห์โดยเชิง spoil แล้วก็ ดูได้ผมไม่ว่าอะไรนะครับผมก็นับนะครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มก่อนครับผมเรื่องราวก็คือเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะผมก็คือคู่ขนานในยุคเมจินะผมในเรื่องราวตอนนั้นคือยุคเมจิปีหกสี่นะครับผมหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับผมคศหนึ่งเก้าสามหนึ่ง ซึ่งในตัวดำเนินเรื่องนี้ในตัวเมืองของตัวของตัวของนางเอกอยู่เนี่ยคือเป็นซึ่งโชกุนเทกุงาวะนะครับผมเทกุนาวะคือเป็นปกครองญี่ปุ่นณตอนนั้นนะครับผมก็สละอำนาจให้กับนายกเทมเมตีนะครับผม ซึ่งในโลกนั้นจะมีโลกที่เรียกได้ว่าเป็นสายแร่มังกรอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผม มาเปิดมาตอนแรกก็คือเรื่องราวในตอนแรกไม่ค่อยมีอะไรมากก็มีเรื่องราวอยู่สองตัวละครที่โผล่มาตอนนี้ก็คือตัวของชาวะยูกิมุระชาวะที่เป็นตัวของนางเอกแล้วก็ตัวของ อ่าตัวอะไรวะลืมไปแล้วตัวของนากามุระอาซาอินะครับผมก็ตัวของอาซาอิเป็นเรียกได้ว่าเป็นน้องสาวที่เดี๋ยวผมค่อยเปิดเผยเรื่องราวเอานะครับผมเป็นน้องสาวที่ตอนนั้นยังไม่ซีอะไรมากแล้วก็เริ่มต้นในการที่ยูกิอาซาวะเดินทางไปเรื่อยแล้วไปเจอแต่ละตัวละครนะผม ตัวแรกที่ได้เจอนะตอนนี้ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า มาโตโกะนะผมมาโตโกะซึกิชิโร่มาโตโกะคือเป็น ผู้ลอบสังหารของกลุ่มที่ชื่อว่านูเอะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่ว่ากลุ่มนูเอะให้ฟังนะอ่านะผมแล้วก็มีเรื่องราวที่ในตอนเนี้ยตอนเนี้ยตัวของ ชาวาก็เดินไปเดินทางที่นี่เรียกได้ว่า ถ้า ถ้าคุณตีความของ Demon Slayer มาลักษณะอย่างนี้จะคล้ายๆคือนักคือทาแป้งลักษณะคล้ายๆเกอิชาเลยครับผมก็แล้วก็มีการแบบว่าเกอิชาทางเพศนะผมง่ายๆคือเกอิชาบริวารทางเพศนะคือแต่งหน้าเหมือนเกอิชาแล้วก็บริการทางเพศก็อย่างนั้นผมสถานที่นั้นแหละครับผมบริการทางเพศทางญี่ปุ่นนะครับผมก็เกอิชาเลยนะก็เห็นจะมีด้วยการเปิดเผยตัวละครหนึ่งตอนนี้คือตัวสวะกำลังจะตามพวกพ้องของตัวของกลุ่มของโนเอะนะครับผมตอนนี้ก็ตัวของชิเกะว่ามาโบาโกมาโกโตะมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครต่อไปซึ่ง อ่ะ ซีนเนี้ย <laughs> โอ้โหถ้ามึงจะทำเป็นหนังโป๊เลยเลยนะซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าโอ้โห นี่ไม่คิดจะเซ็นเซอร์หน่อยเหรอ โอ้ ไม่คือมันไม่มีเผยร่องแรมโชว์ตรงนั้นโชว์ส่วนนั้นเลยแต่ว่า ไอ้ตรงนั้นแม่งเห็นแบบชัดมากเหมือนผมดู จี ซี อาร์ อยู่อะ จี ซี อาร์ แม่งก็ชัดแล้วนะกีนี้ซีนี้แม่งแบบโอ้โห นะผมตัวละครต่อไปนี่คือตัวละครคานะฮาเซครับผมเอเลนาครับผมตัวละครสวยๆเราเนาะเหมือนคือเป็น นักเขียนแนวนิยายแล้วก็หญิงคณิกาอ่ะผมรู้แล้วนี่คณิกาผมผมอ่านที่ผมเขียนมาแล้วนะผมคณิกาหญิงคณิกานะผม คณิกาก็คือหญิง อย่างนั้นแหละนะครับผมบริการให้ให้คุณไป search หาข้อมูลมาคุณจะเจอว่าสถานที่ที่เอเลนาอยู่ว่าคุณได้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราวของ Demon Slayer ภาคสองจะพูดถึงไอ้หญิงคณิกานะครับผมจะมีเรื่องราวเหมือนกันอ่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางกันครบแล้ว แล้วก็มาเจอเรื่องราวจะทำภารกิจนะครับ ตัวของเนี่ยสามตัวละครนี้จะมาทำภารกิจด้วยกัน คือมีผู้นำของกลุ่มของยูเอชื่อว่านูเอะครับผมชื่อว่าคาซุฮาระจินนะครับผมก็เป็นหน้าเข้มๆแบบ โอ้ ฉันฉันจะสั่งแต่อันเนี้ยเนี่ยทำหน้าแบบ ทำหน้าแบบโอ้โหตัวเหมือนตัวร้ายจ๋านะผมอืมฉันจะสั่งให้พวกแกทำงานให้ฉัน นายอย่าในขัดคำสั่งฉันนายไม่มีทางที่ทำนายจะทำเหมือนกันนายจะทำเพื่ออะไร เก๊กทำไม <laughs> ผมแค่นั้นแหละ แล้วก็ตอนนี้มีการทำภารกิจมาให้ลอบสังหารเรียกได้ว่าผู้ทูตอะไรสักอย่างแล้วผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ต้องจำมันหรอกนะผมแล้วจากนั้นก็สั่งภารกิจเสร็จปุ๊บก็จะมีการพูดคุยอะไรหน่อยที่แบบว่าก็อย่างนั้นแล้วผมถามว่าเฮ้ยฉันควรจะสังหารฉันควรจะเป็นไงต่อก็ตัวของยูกิมิราชาวะก็จะเป็นบุคลิกที่มันนิ่งเงียบเพราะว่าตอนแรกมันไอตอนแรกไม่มีอะไรมากผมเลยไม่อธิบายมากนิ่งๆเงียบๆแล้วจากนั้นก็ทำภารกิจในการลอบสังหารมีการแบบวางแผนมีการพูดคุยกันที่เรียกได้ว่าก็ใช้ได้อยู่แล้วหมู่การวางแผนกันแล้วก็ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จนะตอนนี้ก็มีตัวของเซอร์วิสเอเลนาที่รู้สึกว่าเออสวยนะใช้ได้นะสวยจะได้นะผม และจากนั้นก็มีซีนเรียกว่าซีนบุกไปถึงที่ถิ่นแล้วก็มีการฆ่าสังหารซึ่งซีนนี้ประกอบงานแอนิเมชันโอเคแต่อันนี้ต้องยอมรับแล้วว่างานแอนิเมชันไม่เผานะแล้วผมก็มีซีนอะไรต่างแล้วก็ไปเจอปีศาจนะผมไปเจอปีศาจตอนนี้ก็ มีสังหารอะไรครบหมดแล้วนะผมว่าจับสังหารครบมาแล้วแล้วก็ไปเจอปีศาจซึ่งตัวของซาวะนะผมตัวของยูกิมิระซาวะก็ต่อสู้นะครับผม ซึ่งบอกแล้วซีนเนี้ยเป็นซีนแปลงร่างที่รู้สึกว่าโอ้โห เท่ เท่ เออซีนนี้เท่มากมี service นั่นแหละจะซีนนี้เท่มากคือแต่ก็ไม่เข้าใจบุคลิกของตัวของนางเอกเหมือนกันว่าอืมจะพูดอะไรนะเมื่อพายุกีบปานมาแล้วความมืดครอบงำไปในตัวจิตใจสกปรกความลับที่อยู่น่ะ ไม่ต้องปรัชญาเยอะได้ไหมคือไม่ผมก็ไม่เข้าใจในเรื่องมานะคือมันจะปรัชญาทั้งหมดอะแล้วปรัชญากี่ตอนไหมสาม สามตอนที่ผ่านมาปรัชญาชิบหายแล้วกูก็ไม่เข้าใจในเรื่องมึงนะผมก็ซีนนี้ก็มีซีนต่อสู้ที่เรียกได้ว่าโอเคแต่แป๊บเดียวนะผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากตอนแรกจบไปนะผมไม่มีอะไรมากจริงๆ พอมาตอนที่สองตอนที่สองตอนที่สามจะเริ่มมีเรื่องราวมากขึ้นนะตอนที่สองก็ ให้ผมจะไม่ผิดจะเริ่มเปิดปูตัวละครคือเรื่องราวของของ ตัวของ อ่าตัวของอาซาอิกับตัวของซาวะนะผมคือมีเรื่องราวที่เรียกว่าตัวของอาซาอิตอนเนี้ยมาโตโกะมาคุยกับอาซาอิเรื่องว่าเฮ้ยตัวของซาวะเนี่ยเคยฆ่าพ่อแม่ของเธอใช่ไหมแล้วก็มีการลอบสังหารเนี่ยมีการพูดถึงอะไรกันนะผมแล้วก็วางแผนเอาตรงนะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเป็นตอนที่ผมแบบผมไม่รู้จะอธิบายต่อแล้วตอนเนี้ยคือผมไม่เข้าใจเลยว่าตัวของมาโตโกะต้องการอะไรกันแน่ตกลงว่ามาโตโกะเป็นใครตกลงมาโตโกะต้องการอะไรมาหรือตัวละครเอเลน่าต้องการอะไรหรือตัวของจินต้องการอะไรกันแน่คือทุกตัวละครตอนนี้ผมงงหมดเลยว่า ทุกๆคนต้องการอะไรแน่ตกลงจะฆ่าหรือตกลงยังไงหรืออะไรก็ต่างคือแบบตอนสองเดินเรื่องยิ่งมั่วไปอีก คือไม่ต้องพูดแล้วเว้ยไม่ต้องพูดแล้วผมอธิบายผมยังไม่เข้าใจเลยว่ากูจะอธิบายไปทางไหนต่อในเมื่อเดินเรื่องได้มั่ว อะไรของมึง <laughs> คือแบบเออพอตอนที่สองอ่ะพอจะมีเรื่องราวของกลุ่มของนูเอะที่เรียกว่าเป็นคนที่มีความจำที่แบบว่าจำแม่นชิบหายมีจำแบบโศกนาฏกรรมมีจำอะไรต่างๆคือแบบมีอะไรต่างๆแล้วจากนั้นก็มีสิ่งที่ช่วยเหลือตัวของ กลุ่มของนูเอะที่มีเรียกได้ว่าความทรงจำมันเรียกว่ากลุ่มรักษาไอ้บุคคลที่แบบว่าเป็นตู้เซฟที่เรียกว่าเก็บความข้อมูลอะไรต่างที่มันแน่นที่สุดอะนะผมหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันเรื่องราวต่างๆหลังจากนั้นตัวของซาวตัวของนูเอะกับตัวของไอ อาซาอินี่ก็เริ่มมีการวางแผนอะไรกันต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ ซาวะตอนนี้วางแผนกันว่าตัวของซาวะกับตัวของไอ้กลุ่มไอ้ตัวของบุคคลนินูเอะที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเก็บความลับความทรงจำมีการพูดคุยกันแล้วก็มี จะอธิบายไงต่อดีคือเรียกได้ว่าเป็น เรื่องราว เออจะอธิบายไงวะคือ มันไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจกูแต่ผมอธิบายไป เพื่ออะไรคือแบบมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่ามีซีนที่แบบว่าฉันอยากรู้ข้อมูลนาวสาวะก็รู้ว่าฉันอยากรู้ข้อมูลตรงนี้ใครเป็นคนฆ่าฉันเธอรู้มั้งไหมว่าเธอเป็นคนเก็บความทรงจำฉันรู้ทุกและตัวของไอ้กลุ่มไอ้ที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่เก็บความทรงจำมากที่สุดก็บอกว่าฉันรู้ทุกอย่างเลยแต่ฉันก็บอกเธอไม่ได้ฉันมีความลับอะไรต่างเธอต้องสัญญากับฉันว่าเธอจะปกป้องฉันและฉันจะบอกแล้วก็มีการพูดถึงสัญญากันนะบอกแล้วจากนั้นก็มีซีนต่อสู้ที่เรียกได้ว่ากลุ่มของไอ้หน่วยที่เรียกว่ามีคนมาลอบสังหารไอ้คนที่แบบว่าเก็บความทรงจำเนี่ยมาลอบสังหารแล้วก็มีตัวของปีศาจมาจัดการซึ่งตัวของสาวะก็สามารถจัดการไปได้นะผมและจากนั้นก็มีซีนพูดคุยระหว่างตัวของสาวะกับตัวของ มารุโกะนะผมตัวของสาวะและตัวของเอเลนาตอนนี้ก็มาแล้วนะผมตัวของสาวะกับตัวของเอเลนาก็มาแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วจากนั้นตัวของเอเลนาก็ทำเพื่อที่อะไรก็คือไปแทงตัวความทรงจำจนตายแล้วก็บอกว่าลูกชายฉันฆ่าไปแล้วแกไม่มีความหมายต่อไปแล้วแล้วก็ปึก เพื่อแล้วตัวของสาวะก็บอกว่าเธอฆ่าเป็นเพื่อนฉันทำไมเธอฆ่าไหมอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าตกลงแล้ว ตัวของมาโตโกะเอเลนาหรือตัวของจินเนี่ย ตกลงแล้วฝ่ายดีหรือฝ่ายแย่เพราะว่าตอนเนี้ย ซาวะอยากทำอะไรคุณก็ขัดไม่อย่างแล้วถามแล้วก็ตัวของมาโตโกะก็ถามว่าเฮ้ยฉันสามารถฆ่าซาวะได้ไหมหรืออะไรต่างคือแบบงงมากว่าตอนเนี้ยต้องการอะไรกันแน่กับการดำเนินเรื่องสเปซสปามาก ผมอธิบายคุณอะคุณเข้าใจผมไหมผมจะต้องอธิบายคุณผมต้องพูดเกริ่นเนื้อเรื่องคุณผมจะอธิบายคุณไงผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ผมจะอธิบายมันทำไมล่ะ ถ้ามีอะไรหงุดหงิดอะผมยังหงุดหงิดได้แต่แบบเรื่องนี้ไม่หงุดหงิดอะเพราะว่ากูดูแล้วงงๆอะผมจะหงุดหงิดทำไมอะใช่ไหม ผมจะหงุดหงิดไปทำไมอะ โอเคตอนที่สามอะตอนที่สามก็มีเรื่องราวของตัวละคร จินกับตัวสาวะจินกับสาวะก็เริ่มเรื่องราวตั้งแต่เลยว่าถ้าเธออยากจะล้างแค้นเธอต้องเอาจิตใจของเธอออกไปเธอต้องอะไรต่างนะผมตอนนี้ก็มีเริ่มประเด็นของตัวของมาโตโกะแล้วตัวของซาวะที่แบบว่าเฮ้ยต้องให้อาซาอิออกไปนะอย่าให้อาซาอิเกี่ยวข้องกับอะไรกันคือแบบต้องให้ออกไปนะผม ซึ่ง ซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าพูดปรัชญาเนี่ยตอนที่สองก็มีปรัชญาแล้วตอนที่สองปรัชญาจำไม่ได้ตอนที่สามแบบว่าเมื่อความมืดเธอครอบงำเธอต้องจิตใจเธอต้องปล่อยวางซะบ้างเธออย่าเป็นอย่างนี้อีกคือแบบ อะไรวะ ดูแล้วงงอ่ะคือดูแล้ว หน้าสีหน้าแบบ ต้องคิดตลอดเวลาเหรอ คือช่วยช่วยพูดคำพูดที่มันดูแบบ ไม่ต้องปรัชญาขนาดนี้ได้ไหม โถ่เอ้ย คือโออุตส่าห์มาทีดีเลยไอซีนต่อสู้ซีนแบบว่าสร้าง character มาเท่ๆด้วยแต่ปรัชญามึงเยอะจนกูงงอ่ะ <laughs> งงชิบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะปรัชญาชิบหายแต่ละตอนมาโตโตะกับชาวาพูดแบบว่าปรัชญาจัดอ่ะนะผมแล้วหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็มีซีนที่เรียกว่าตอนนี้ก็ตัวของกลุ่มของโนเอะอย่างเช่นตัวซาวะมาโกะเอเลน่าก็มีการแบบว่าตอนนี้ก็เริ่มทำภารกิจลอบสังหารอีกคนนึงซึ่งแบบว่าอาจจะเป็นคนที่ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทรยศวงตระกูลทรยศตัวของท่าน ท่านเนี่ยท่านโชวะเนี่ยแหละผมท่านโชกุนเนี่ยแหละก็คือตีท่านโชกุนแล้วมีการแบบลอบสังหารกันแล้วมีการพูดคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก มีการแบบแก้มีการแบบวางแผนอะไรกันนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ มาต่อไปก็ตอนที่ ตอนเนี้ยอ่าตอนนี้คือตัวของซาวะตัวของอาซาอิหรือพูดส่วนส่วนนี้ไปซาวะอาซาอิตอนนี้พูดคุยกันว่าเฮ้ยฉันน่ะต้องให้เธอออกไปฉันแบบฉันไม่ใช่น้องฉันไม่ใช่น้องชายเธอคือตอนนี้มันก็มีซีนอยู่นะว่าตัวของซาวะรู้แล้วว่าตัวของอาซาอิอ่ะแทงแล้วแบบว่าที่จริงแล้วเป้าหมายของตัวซาวะคือตัวให้อาซากิอ่ะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะมาฆ่าฆ่าเธอและล้างแค้นเธอซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคือคือต้องการจะสื่ออะไรให้ตัวของคือไปคือตัวผมตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมซาวะต้องไปฆ่าตัวของพ่อแม่ของตัวของอาซาอิ แล้วอาซาอิจะฆ่าเพื่อล้างแค้นเพื่ออะไรแล้วทำไมซาวะต้องให้ตัวของอาซาอิแข็งแกร่งก่อนเพื่อที่จะฆ่าตัวของซาวะได้แล้วต้อง <laughs> ไปดูเองเออไม่เข้าใจหลายจุดมากคือแบบโอ้โหเขียนเรื่องปรัชญาก็ปรัชญาเรื่องสเปซสปะก็สเปซสปะเดินก็งงกูต้องคิดตลอดเวลาเรื่องหาอะไรวะ <laughs> โอ้ย งงเว้ยโอเคครับผมมาเขาพอไม่ต้องพูดแล้วซีนเนี้ยคือแบบงงนะครับผมโอเคมาโตโกะต่อไปซีนมาโตโกะกับซีนของจินมาพูดคุยกันแล้วก็เปิดเผยว่าตัวของมาโตโกะไม่ใช่ผู้ชายนะครับผมตัวของมาโตโกะไม่ใช่ผู้ชายนะโอเคเห็นตอนแรกว่าผู้ชายนั่นแหละจริงๆแล้วไม่ใช่ผู้ชายครับพยายามปิดบังตัวเองอยู่แล้วหมดหลังจากนั้นก็ไม่มีมากก็มีเรื่องราวเปิดเผยตัวของว่าตัวของอาซากิก็เดินทางไปไปเจอคุณยายที่รู้จักแต่ว่าคุณยายคนนั้นไม่ใช่คุณยายแต่ว่าเป็นตัวร้ายที่มีการพูดถึงคดีที่เรียกว่าเป็นอ่าเดี๋ยวผมเคยพูดเรื่องราวว่าศาสตราจารย์อะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็นศาสตราจารย์ที่ตัวร้ายที่คอยแบบเอ่อทดลองมนุษย์ทดลองตัวของปีศาจที่แบบว่าทดลองให้กลายเป็นอะไรสักอย่างนะผมเออทดลองแร่มังกรเนี่ยแหละแร่มังกรที่เป็นการพูดคือนะซึ่งไม่รู้จะสื่อเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมไม่เข้าใจนะก็หลังจากนั้นก็จบไปคือตัวของอาซาอิก็โดนจับตัวไปซึ่งตัวซาวารู้แล้วตัวของอาซาอิจบไปจับโดนจับไปโดยตัวร้ายและตัวของมาโตโกะจบครับผม แล้วก็มีซีนที่แบบว่าไอ้ตัวร้ายแบบนี้เป็นตัวร้ายที่พูดแบบว่าฉันอยากให้พี่น้องมาเจอกันแล้วคือแบบ อะไรวะ ไม่อะอะไรวะที่ผมคือแบบจัดจบหรอไม่ใช่ เดินอะไรของมึงเนี่ย เดินเรื่อง อะไรของมึง เดินเรื่องคุยอะไรของมึง คือไม่เข้าใจอ่ะ คือพยายามจะยัดปรัชญามันทุกตอน แต่ว่าช่วยกันรุณาเดินเรื่องให้เข้าใจหน่อย ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ยัดปรัชญาอยู่ดีๆก็เดินเรื่องอยู่ดีๆก็เดินเรื่องปรัชญาปรัชญาซีต่อสู้ซีต่อสู้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรมากแต่งานแอนิเมชันงานแอนิเมชันสวยงามเฉยแค่นั้นละผมไม่มีเลยเลยครับผม ให้สรุปง่ายๆนะ เนี่ยผมจะอธิบายคนดูไหมในเมื่อมึงผมยังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้คำพูดปรัชญาหรือการดำเนินเรื่องอะไรบางอย่างทำไมมันเดินประมาณนี้ เดินเรื่องเส้นตรงผมไม่ว่าเลยเส้นตรงจ๋าน่าเบื่อด้วย และแม่งก็เดินสเปซสปาชิบหายเนื้อเรื่องตอนแรกเดินน่าเบื่อแต่พอตอนสองน่าสนใจ แต่มันต้องน่าสนใจตรงว่ามึงจะคิดปรัชญาเยอะทำเพี้ยอะไรในเมื่อแบบการดำเนินเรื่องของมึงยังสเปซสปาได้ขนาดนี้ แล้วกูจะดูไปเพื่ออะไรต่อ ใช่ไหม drop drop ได้ครับผมไม่เป็นไรเลย คือเขียนเรื่องสเปซสปะมาก นะผมแต่ว่าถามว่ามันแย่ไหมไม่ได้แย่ครับผมติอย่างเดียวครับผมมันน่าเบื่อ <laughs> น่าเบื่อจัดนะผมเดินเรื่องเส้นตรงเดินเรื่องสเปซสปะเดินเรื่องคลุมเครืออะไรกับพูดพูดก็แม่งกับปรัชญาชิบหายเลยนะผมก็แค่นั้นนะผมเออแค่นั้นนะผมสำหรับเรื่องไอโชไอโจรันนะผม Princess The Princess of Snow and Blood นะผมโจรันเจ้าหญิงแห่งหิมะและเลือดนะผมมีดีให้ความเท่ครับหลังจากนั้นก็เละนะผมง่ายๆนะโอเคให้ผมพูดถึงด้านแอนิเมชันนะบัตรเอ่อบัตรเคเรคคอร์ดนะผมก็ผลงานเรื่องนี้เป็นผลงานยาวเรื่องแรกที่ถามว่างานแอนิเมชันโอเคไหมโอเคแล้วผมแต่ว่า จุดติของมันคือซีนต่อสู้ที่มันแบบลายเส้นแม่งต่างกันแต่ถามว่ามันดูแปลกตาไหมมัน มันก็ดูเท่แต่แบบว่ามันก็ดูขัดหูขัดตาผมบางช่วงเหมือนกันเออต้องยอมรับเลยว่างานแอนิเมชันมันสวยแต่ว่าไอซีนแบบแปลงร่างซีนฉากต่อสู้มันนั้นอะมันขัดหูขัดตาผมแค่นั้นนะผมง่ายๆเลย แล้วก็งาน sound ประกอบ งานภาพโอเคหมดอันนี้ยอมรับเลย sound ประกอบเพลงเปิดปิดเพลงเปิดผมชอบนะเพลงเปิดแบบฟังได้เท่ดีนะผมเพลงเปิดปิดเท่ดี sound ประกอบ เหมาะสมกับแนวประวัติศาสตร์ steampunk อะไรแบบนี้แนวโชเนนที่ถามว่าผมก็ชอบ sound ประกอบอะไรนี้ตั้งแต่โดโลโดโลโดโลโลเลยนะ sound ประกอบนี้เป็น sound ประกอบที่ผมชอบมากแล้วผมก็อยากฟังแล้วผมอยากรู้ว่าเป็นไงต่อว่า sound ประกอบเรื่องนี้เป็นไงแล้วก็ sound ประกอบเรื่องนี้เป็น sound ประกอบที่ผมอยากให้ผมดูอนิเมะเรื่องนี้ต่อเพราะว่าถ้าไม่มี sound ประกอบมาช่วยผมก็หลับ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยแม่งแบบ อะไรของมึงอ่ะ พยายามจะคิดคำพูดไปศิลปะว่าเจ้าโชคร้ายเจ้าได้ทำเรื่องสร้างความบาปมามากมายเจ้าจงตายไปแล้วเจ้าจง สามารถเอาชนะตัวเองเอาใจตัวเองความมุ่งมั่นของตัวเอง ความมุ่งมั่นจนสามารถคิดไตร่ตรองและสามารถเอาชนะมันได้คือแบบ พอแล้วไม่ต้องคิดปรัชญาแยะเดินเรื่องให้ดีก่อนครับแค่นั้นนะครับผมอ่าโจรันเวอร์เซนเอาโชแอนบัตครับผม แค่นั้นผมมาให้ครับผม สี่ สี่เอาไปสี่เลยสี่เกือบจะลงสามแต่ว่าไม่ได้ครับผมเอาสี่เดี๋ยวเพราะว่ามันก็มีอย่างดีแล้วมันคือความเท่กับซีนแอนิเมชันแล้วก็การแอนิเมชันกับสาวประกอบที่โอเคแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่อง ไม่ได้แย่แต่มันเดินเรื่องเส้นตรงสปีสปะคลุมเครือคิดปรัชญาเยอะแยะ character บางอย่าง character ก็คลุมเครือ character บางอย่างไม่มีเหตุผล character บางอย่างก็คิด character บางอย่างความคิดมึงอะไรตกลงมึงเป็นหาอะไรตกลงมึงจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีตัวสารวะความคิดเป็นไงกันแน่หรือไงไงไงไม่รู้จบครับผมสี่เต็มสิบผมถามว่าสามตอนแรกเหมาะสมไหมเหมาะสมกับแม่งด้วยกันนะผมผมงงชิบหายปรัชญาเยอะแยะแต่ถามว่าผมแนะนำไหมไม่ไปดูเรื่องอื่นที่มันแบบแนวอิงประวัติศาสตร์ steampunk ไงดีกว่าเยอะคาริบาลีไปนะผมง่ายๆโดโลโดโลครับแบบโดโลถึงผมก็มองว่าห่วยแต่แบบว่ามันยังดีกว่าเรื่องนี้ครับผมไปครับผมโจรันเดอะเบสเซ่โชว์บัตครับผมสี่เต็มสิบครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงสามตอนแรกของรายการดูในดูสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็พบกันใหม่กับสามตอนแรกของรายการอนิเมะนะคืออะไรคืออนิเมะแล้วเราในซีซั่นสปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมเริ่มรัวและมัวแต่คิดคำพูดเรื่องโจรันนะผมก็พบกันใหม่กับอนิเมะในซีซั่นสปีสองพันยี่สิบเอ็ดเรื่องที่สี่นะครับผมเรื่องต่อไปก็ เอ่อเรื่องต่อไปก็เป็นแนวแบบไอ เรียกได้ว่าเป็นแนวแบบสัตว์ประหลาดนะผมไอแนวแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะลืมไปแล้วผมพูดไปนะผมไอลืมไปแล้วว่าไอไปไคจูนะผมโอเคไคจูนะรู้เรื่องนะไม่ใช่ เอ เอ นะไคจูไคจูรู้เรื่องนะโอเคครับผมก็พบกันใหม่กับ episode หน้าของสามตอนแรกเป็นงานพาครับผมบ๊ายบายครับ อย่าไปดูนะเรื่องนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้